ถ้าผมเป็นหมอรักษาคุณต้าเหนิงนะ ผมจะสงสัยว่าคุณต้าเหนิงเนี่ย ไปติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ อี จากที่ไหนมาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้เนี่ยก็เป็นคนดังกับโรคนะครับนะคนดังกับโรคในวันนี้ก็คือเป็นคุณต้าเหนิง ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ อี เอ้ย มันติดมาได้อย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะเดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดของคุณต้าเหนิงกันคุณต้าเหนิงเนี่ยแกบอกว่าก่อนหน้านี้แกมีอาการปวดท้องแกคิดว่าเป็นไข้ทับระดูนะก็มีประจำเดือนด้วยปวดท้องด้วยก็ไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลแล้วเนี่ยหมอก็ฉีดยาแก้ปวดคือในเนี้ยเขียนว่า ระงับอาการด้วย มอร์ฟีน <laughs> ซึ่งหมอว่ามันจะค่อนข้างหนักไปนะคือคนปวดประจำเดือนเนี่ย ไปฉีดมอร์ฟีนเนี่ยอันนี้ไม่น่าจะใช่นะเต็มที่นะก็ฉีดพวกเปติดีนนะเป็นอนุพันธ์ของพวกมอร์ฟีนนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ปวดประจำเดือนก็กินพอนสแตนหรือไม่ก็ ฉีดยาแก้ปวดกลุ่มพวก วอเทเรนอะไรเงี้ยก็น่าจะพอแล้วนะอันนี้คือข้อน่าสงสัยนิดนึง <laughs> นะเราก็ขี้สงสัยด้วยอ่ะปรากฏว่า ฉีดไปแล้วเนี่ยอาการมันไม่ดีขึ้นก็ฉีดอนุพันธ์มอร์ฟีนนะขนาดฉีดพวกนี้โดยปกติเนี่ยอาการปวดมันจะหายนะแต่ว่าแกปวดแล้วไม่ดีขึ้นแล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนแม่ของคุณต้าเหนิงเนี่ยก็เลยพากลับมาที่โรงพยาบาลคราวนี้ก็เลยเจอชุดใหญ่เลยหมอก็เลยเจาะเลือดตรวจปัสสาวะเอ็กซเรย์นะพบว่า ผลเลือดผิดปกตินะเอนไซม์ตับขึ้นนะประมาณก็เรียกว่า 1,400 ซึ่งค่าปกติเนี่ยมันจะมีค่าประมาณสัก 35-40 เนี่ยไม่เกินเนี่ย 1,400 นี่ก็ประมาณสักเท่าไหร่ล่ะ เกือบ50เท่านะ50เท่าเลยนะแต่ว่าตับอักเสบรุนแรงนะเขาก็ทำการอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์ปรากฏว่ามีตับโตด้วยตับโตก็เกิดจากการอักเสบแล้วก็มีถุงน้ำดีบวม นะแสดงว่ามันอักเสบค่อนข้างเยอะและที่สำคัญเนี่ยคือมีน้ำในช่องปอดทั้งสองข้าง น้ำในช่องปอดมาจากไหนบางทีเนี่ยหมอไปฟังตามเพจอื่นนะหมอก็คิดว่าที่เขาพูดว่า อาจจะเกิดจากอัลบูมินมันต่ำเนี่ยซึ่งตรงนี้หมอไม่ค่อยเห็นด้วยใช้คำพูดว่า อัลบูมินต่ำแล้วทำให้น้ำไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดแล้วไปอยู่ในส่วน third space คือในช่องอกอะไรเงี้ย หมอมองว่าไอ้ ตับอักเสบอีเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดขึ้นแบบเฉียบพลัน การที่จะทำให้อัลบูมินต่ำเนี่ยมันมักจะโรคที่เป็น chronic คือเป็นมานานๆระดับอัลบูมินถึงจะได้ต่ำได้นะ ในเคสของคุณต้าเหนิงเนี่ยหมอมองว่าน้ำที่เกิดจากในช่องปอดมันเกิดจากการอักเสบของตับเนี่ยมันอักเสบรุนแรงมากกว่านะแล้วมันทำให้เกิดน้ำเนี่ยเกิดขึ้นในเยื่อหุ้มปอดอันเนี้ยน่าสงสัยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอแบบการ์ตูนนะมาดูว่าคุณต้าเหนิงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนะ คุณต้าเหนิงเนี่ยนะครับก็มีไข้นะครับแล้วก็หนาวสั่นเนี่ยก็เลยกลับไปหาหมอนะปรากฏว่าหมอเจาะเลือดเนี่ยเอนไซม์ขึ้นนะ 1,400 นะโดยเฉพาะไอ้ค่าตับเนี่ยนะ ทำการอัลตราซาวด์เนี่ยพบว่าตับมันโตแล้วก็ถุงน้ำดีเนี่ยมันก็โตด้วยจริงๆเนี่ยการฉีดไอ้มอร์ฟีนเนี่ยนะมันก็จะทำให้ถุงน้ำดีเนี่ยมันขยายตัวด้วยคราวนี้แกก็มีอาการปวดท้องนะอาเจียนคลื่นไส้ก็นอนโรงพยาบาลหมอเจาะเลือดดูเนี่ยมีพบว่าติดเชื้อไวรัสตับอักเสบเนี่ยซึ่งถ้ามุดอาการมันรุนแรงมากขึ้นนะจะมีตาเหลืองตัวเหลืองด้วยนะครับนะ อาการที่ตับม้ามเนี่ยมันอักเสบเนี่ยนะมันก็จะทำให้มีน้ำเนี่ยอยู่ในตัวเยื่อหุ้มปอดนะครับ ปกติโรคนี้ไวรัสตับอักเสบอีเนี่ยมันสามารถหายเองได้นะโดยการพักนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะต้องกินอาหารสะอาดปรุงสุกนะ ในคลิปเนี่ยก็พูดถึงรายละเอียดต่างๆนะว่าเอ้ย การติดเชื้อไอ้ไวรัสตับอักเสบอีเนี่ย มันมักจะมากับน้ำดื่มนะอันดับหนึ่งนะคือน้ำดื่มอันดับสองคืออาหารที่เขาเรียกว่าไงอันคุกอ่ะคือเนื้อที่ไม่ได้ทำการปรุงสุก ซึ่งต้องบอกเลยว่าเอ๊ะอย่างคุณต้าเหนิงเนี่ยจะไปกินน้ำสกปรกจากที่ไหน มันไม่น่านะนอกจากอันนี้เราไม่รู้นะแบบไปตามกองถ่ายแล้วไปถ่ายในถ่ายหนังตามแบบป่าเขาลำนำไพรหรือเปล่าแล้วมันไม่ได้มีน้ำสะอาดอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอย่างที่บอกว่าไอ้เชื้อพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ในน้ำที่มันไม่ได้มีการผ่านการกรองผ่านการฆ่าเชื้อนะ แล้วก็เนื้อนะเนื้อสัตว์ก็แบบประเภทไม่ปรุงสุกซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าสมมุตินะ คุณต้าเหนิงเนี่ยนึกได้ว่าเอ้ยฉันไปกินน้ำไม่สะอาดหรือเนื้อไม่ปรุงสุกเนี่ยที่ไหนเนี่ยในช่วง1อาทิตย์ก่อนที่จะมีอาการเนี่ย คุณต้าเหนิงสามารถแจ้งได้นะว่าแจ้งกระทรวงเลยบอกว่าเอ้ย ตรงเนี้ยสงสัยว่ามันมีความผิดปกตินะหรือมันมีแหล่งที่มาของเชื้ออยู่ เนี่ยนะ ไวรัสตับอักเสบต้องบอกเลยว่า โดยปกติมันก็จะมี A B C D E 5 ชนิดนะปัจจุบันเนี่ยมี5ชนิดนะ A กับ E ติดจากการกินอาหารไม่สุกสะอาดนะไม่สุกสะอาด A กับ E นะที่เหลือ B C D สามารถติดได้จากเลือดจากสารคัดหลั่งต่างๆนะครับ วัคซีนล่ะ มีเฉพาะ A กับ B นะ ที่เหลือยังไม่มีจริงๆอ่ะมี E แล้วแต่ว่าเป็นวัคซีนที่ผลิตในจีนแล้วก็USFDA เนี่ยก็ยังไม่พรูฟนะครับ ตอนที่หมอไปตรวจร่างกายเนี่ยหมอก็ตรวจเรื่องตับเรื่องอะไรนะแล้วก็ตรวจดูว่าตัวเองเนี่ยมีภูมิคุ้มกันของไวรัสตับอักเสบหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นศัลยแพทย์เนี่ยโอกาสที่จะไปโดนเลือดหรือ contaminate เลือดค่อนข้างเยอะปรากฏว่า ภูมิคุ้มกันของไวรัสตับอักเสบ B เนี่ยมีและตามปกติต้องบอกว่าหมอบางคนก็ไม่มีนะไอ้ฉีด วัคซีนเนี่ยบางทีมันไม่ขึ้นนะบางคนน่ะไม่ได้ขึ้นตลอดชีวิตด้วยบางคนขึ้นแล้วก็หายไปนะ แล้วคุณหมอที่เจาะเลือดหมอเนี่ยเขาก็ชวนให้ ฉีดวัคซีนนะตับอักเสบ A นะหมอก็บอกว่าหมอไม่ฉีด <laughs> เพราะหมอก็คิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปกินอาหารที่มันไม่สะอาดที่ไหนนะออกปะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะพูดถึงเรื่อง food delivery ต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยสถานที่ปรุงอาหารที่ท่านสั่งตามในแอปอ่ะ มันไม่ใช่สถานที่ปรุงอาหารจริงๆนะบางทีมันเป็นบ้านคนนะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงว่าเอ๊ะเราสั่งอาหารเนี่ยมัน อาจจะมาจากทางนี้ก็ได้นะอันนี้เป็นแนวคิดนะต้องบอกว่าให้ระวัง ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะปลอดภัยจากไอเชื้อไวรัสตับอักเสบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น A กับ E ซึ่งมาทางอาหารซึ่งอย่างที่บอกว่าต้องควรระวังส่วน B C D เนี่ยมันมาทางเลือดนะมันมาทางเลือดซึ่งถ้ามุดเราไม่ได้รับเลือดถ่ายเลือดหรือว่าไปมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกันแล้วเนี่ยนะเราก็สบายใจได้นะครับสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ